ยิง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 
พี่ไปดูดิผมว่าแม่งไม่เข้าเป็นอะไรที่แม่งใช้ความอดทนสูงมากก็ใจร้อนก็ถ่ายไม่ได้อะ
ถูกต้อง
ไม่อดทนคือถ่ายไม่ได้เลยปลาเนี่ย
ยิงเนี่ยยิง
มันมันไม่สวยอะ เสียงเข้าไม่เอ่ยหนึ่งสองสามเช็ค ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรนะครับตอนนี้เรานัดอาจารย์คนหนึ่งไว้ชื่ออาจารย์ไบร์ทจะมาสอนเราถ่ายปลากัดนัดไว้เก้าโมงตอนนี้ก็ได้เวลาละเดี๋ยวรอดูว่าอาจารย์ไบร์ทจะมากี่โมงแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนถ่ายปลากัดกันแต่ตอนนี้ยืนรอไปก่อนยืนอย่างเงาเงา เฮ้ยอาจารย์ผมมาละอาจารย์ไบร์ทอาจารย์ไบร์ทเดี๋ยวเดินไปรับก่อน
นี่ครับ
ยัดแค่ใส่เสื้อ เอ็น พี เอส ด้วยเหรอ
มันต้องวันนี้เราถ่ายงานใช่ไหมครับก็ต้องเป็นเอ็น
ครับ
พี เอส ใช่ไหมครับ
โอ้โหมาเต็มมาแมสครบชุด
<laughs>
แต่เด้ยถามอาจารย์อาจารย์บอกว่าถ้ามึงจะถ่ายปลากัดเนี่ยมึงต้องมาซื้อปลากัดก่อน
เราต้องเลือกปลาที่ตัวที่มารยาทดี
ยังไงปลาไม่ได้ดีดูยังไง
ว่ายสวย เฮ้ยนี่เรามาทำซิทคอมมันเป็นเป็นเป็นรายการตลกหรือเปล่าครับ
ได้สิครับเสื้อเขาสวยเนาะโอ้ตายแล้ว
โอ้โห
ก่อนเข้าวัดอุณหภูมิก่อน โอเคผ่านได้
ถ้าก่อนเข้าวัดเนี่ยคุณต้องทำจิตใจให้สงบสบาย
อ่าวัดอุณหภูมิไม่ไม่ใช่วัดวาอารามด้วย
อ๋อโอเคครับ
เออไม่น่าเป็นช่างภาพอะเราน่าเป็นตลกกันเนาะ
<laughs>
อันนี้เป็นการมาจตุจักรที่เช้าที่สุดในชีวิตผมเลยตั้งแต่เกิดมา กูยังไม่เห็นปลาที่พี่ไบร์ทบอกเลยว่า ร้านไหนแต่เมื่อกี้ตรงตรงเมื่อกี้มันขายปลานะตรงเนี้ยเลยมาขายนกแล้ว
ช้างเผือกเนี่ยมันอยู่ในป่าถูกป่ะมึงจะไปเจอแบบตาม ไม่ไม่ได้มันไม่มีช้างเผือกอยู่ในป่าต้องไปเลือกมา
อ่ารอรอรอดูช้างเผือกเลย ชื่ออะไรลูก ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ อ่ะไม่คุยกับกูเลย น้องไม่สนใจเลยเมื่อกี้ชื่อว่าตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสองนาทีโคตรเช้าบอกแล้วเป็นการมาจตุจักรที่เช้าที่สุดในชีวิต
อันนี้ผมเป็นคนถ่ายเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่กูถ่าย
วันประมงน้อมเกล้าครั้งที่สามสิบเอ็ด ที เอส เค นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาให้พี่ไบร์ทสอนถ่ายเพราะพี่ไบร์ทเขาเป็นคนถ่ายภาพปลากัดที่ออกสื่อเยอะแยะมากเลยทั้งแบบปลาที่ ลงสแตมป์อะไรเงี้ยพี่ไบร์ทก็จะเป็นคนถ่ายสแตมป์แบบสแตมป์ไปรษณีย์ไทยอะไรเงี้ย อ่านี่นี่ผลผลงานเฮียเขา แล้ววันนี้เราเราจะถ่ายปลากัดอะไรครับปลากัดยักษ์หรือปลากัดธรรมดา
เดี๋ยวปลากัดมันจะมีปลาชนิดหนึ่งที่ปลาที่ผู้หญิงไม่ชอบเลยคุณรู้ไหมปลาอะไร
ปลาอะไรครับ
ปลากัดหม้อครับหม้อครับ
อ่าเฮียเงียบเลย ปลากัดยักษ์นี่คือจะตัวใหญ่กว่าปกติใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับใหญ่กว่านี่ครับนี่เป็นฮามูลยักษ์นะครับตัวจะใหญ่มากเลย แล้วก็ดุมากด้วย
ว่าไก่เยอะกว่าปลาเนี่ยเสียงไก่เพียบเลยนะ
พวกนี้ถ่ายง่ายเพราะว่าตัวใหญ่โฟกัสง่ายถ่ายสวยด้วย
เสียดูว่าแม่งถ่ายง่ายจริงว่ะ
<laughs> กว่าจะถ่ายง่ายนี่ใช้เป็นใช้เวลาเป็นปีอ่ะ
มือ มือใหม่แบบผมไง
ไม่น่ายากหรอกเราถ่ายรูปกันเป็นอยู่แล้วแค่ต้องจับจังหวะให้ได้นั่นเองอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายง่ายหน่อยเพราะว่าตัวใหญ่นี่จะประมาณสี่สามนิ้วนี่คือใหญ่มากแล้วโตเต็มที่อายุก็น่าจะมีสัก หกเดือนห้าหกเดือนจริงๆต้องให้ความรู้นิดนึงว่าปลากัดเนี่ยนอกจากเป็นสัตว์น้ำประจำชาติแล้วก็ยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับส่งออก
อืม
เยอะเหมือนกัน
นี่ไงตัวเฮดอะเดี๋ยวไป จะไม่ผิดน่าจะเป็นญี่ปุ่นวันเนี้ย
ไปญี่ปุ่นนะฮะชิปไปญี่ปุ่นชิปไปญี่ปุ่นกี่กี่วันนะครับพี่เอเวลาไปถึงสามสี่วันได้ไหม
ฮะบินญี่ปุ่นเลยเฮีย
สองวัน
สองวันจริงๆเราก็ต้องวางยาก่อนผสมยาสลบนิดนึงให้ปลาเขามึนๆไม่งั้นเขาก็จะแบบว่าแพนิคอะครับ
อิจฉาปลาเลยได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้
อืมพวกนี้เป็นเป็นไฮบริดนะครับเป็นเป็นผสมมหาชัยเนซิสเจอที่มหาชัยถ้ามีมีปลากัดป่าภาคกลางเบต้าสเปนเดนอีสานสมาแลกใช่ไหมครับ
สมาเล็กล่า
อ่าสมาแลกดีแน่สมาแลกอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวกันอันนี้พวกนี้เป็นเป็นเป็นสมาแลกอีสานเขาเรียกเขาเรียกปลากีตาร์ป่ะครับอันนี้กีตาร์กีตาร์ก็คือเหมือนหางเขาจะลายใช่ใช่เหมือนกีตาร์เลย
แล้วพอเขาพองนี้เขาจะเอกลักษณ์เขาคือไอ้มือเขาจะสั่นแล้วก็หางเขาจะลาย
พวกนี้ก็จะว่ายว่ายสวยแต่ว่าห้องห้องนู้นเนี่ยก็พัฒนามาจากตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ่า
อืมจากสายพันธุ์ดั้งเดิมมาค่อยๆไล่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 กันมานี่นะครับไปจีนแล้วนะครับตัวนี้ตัวนี้ไปจีนนะครับ ถึงบอกว่ามันเหมือนเหมือนกับตู้นะครับเลือกเด็กนะครับหน้าตู้
ดีครับดีอันนี้คือคือเรา mark mark ตัวนี้ใช่ไหม
มาตัวนี้ตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่นี้อย่างนี้เราก็ต้องเลือกถ้าอย่างถ่ายเต็มเต็มตัวอาจอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ สีมันไม่ได้ว้าวมากแต่ว่าว่ายสวย
อันนี้คือพันธุ์อะไรเลย
อันนี้ก็คืออ่าปลากัดยักษ์ฮาร์มูนยักษ์เขาเรียกฮาร์มูนยักษ์
อ่าอันนี้เฮียเรียกน้องเบอร์อะไรครับเฮีย
เนี่ยเลือกเบอร์นี้น้องเข้ามาใหม่
น้องเข้ามาใหม่อ่ะ
น้องเข้ามาใหม่ต้องรอให้น้องเขาคุ้นกับตู้ก่อนนะครับ
ไม่เคยลงงาน
<coughs> ไม่เคยลงงานครับ กุยครับกุยพูดถึงเรื่องอะไรครับ
ปลากัดไง
ปลากัดเหรอผมนี่คิดดีไม่ได้เลย
เออ วันนี้จะถ่ายปลาทั้งหมดสองตัวเดี๋ยวพี่ใบกำลังเทียบปลาอยู่ว่าตัวไหนมันเหมาะกับเอามาถ่ายคู่กันสีใกล้เคียงกันฟอร์มลายสวยคล้ายๆกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวกำลังเลือกปลาอยู่รอแป๊บหนึ่งแม่งเป็นเรื่องยากเลยไอ้เหี้ยกูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ปลานะครับทั้งหมดกี่ตัวนะพี่
ได้มาสามตัวครับ
แต่เดี๋ยวเราต้อง move จากที่นี่แล้วเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายก่อนไปให้อาจารย์ไบร์ทสอนถ่ายก่อน
<laughs>
เดี๋ยว move ก่อนไปหาที่ถ่าย อันนี้น้ำเราใช้ถ่ายปลานี่คือต้องเป็นน้ำแร่ป่ะครับ
คุณจะเป็นน้ำกินครับไม่ใช่อะไรนะคือหนึ่งเลยปลามันจะไม่น็อกน้ำแน่นอนทีนี้จริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้คลีนอะไรเยอะแยะแต่ว่าเราก็ต้องรอให้ฝุ่นมันตกตะกอนนิดนึงนะครับ มันก็ยังจะพอมีบ้างแต่ว่าถ้าถ้าอยู่ใน งานซีเรียสจริงๆเนี่ย เราก็จะซีเรียสเรื่องน้ำมาก คุณกุยบอกว่ากุยเช็ดแล้วนะครับ ฝุ่นยังเยอะอยู่
มือใหม่ครับโทษที
แต่ตอนถ่ายมันก็จะเห็นนะไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้อัตราขยายสูงมาก
วันนี้เราถ่ายด้วยอะไรครับพี่
เอส บี ห้าพัน ครับ ทั้งหมดเลย ใช้เป็น ดับเบิลยู อาร์ อาร์ สิบ นะครับ
เอาง่ายๆว่าเป็น Nikon System ทั้งหมดแล้วกัน
ใช่ใช่เป็น Nikon System ทั้งหมด
อ่า
เราก็จะใช้เป็น ดี ห้า
หนึ่งตัว
นะครับ ดี ห้า กับ หนึ่งร้อยห้า ตัวเก่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น แซด หก เนาะหนึ่งร้อยห้า
แซด หก กับหนึ่งร้อยห้าตัวใหม่
ตัวใหม่ เราจะ compare กันนะครับ เรื่องความคมนะฮะ
สามหมื่นห้า แต่ยังยังไม่รับมอบของนะ เขาให้จองก่อนช่วงนี้รังผึ้งนี่มีน้ำหวานไหมพี่
เอ้ย เพิ่งไปตีมาครับ
อันนี้ติดติดด้วยไหมครับ
เพื่อความเท่ครับ ติดให้มึงถามนั่นแหละ
อ๋อโอเค ดีนะไม่ติดติดให้หมาถามเยอะ
เซตของพวกนี้เราเซตตามเขาเรียกอะไรนะ ตามปลา ว่าจะเอาปลาสีไหนชนิดไหนนะครับ ทีนี้ก็ต้องเลือกอุปกรณ์ให้มันเหมาะ
ครับ
มันก็คือสตูใหญ่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเราย่อขนาดลงมาให้มันเล็กลง
อืม
แค่นี้นะฮะ คือลักษณะการใช้งานต่างกันถ้าถ่ายในสตูหรือว่าคุณไม่จำเป็นต้องการฟิลเตอร์ที่ specific จริงๆ อย่างเช่น ผมอยากให้มันเข้าใกล้ ผมก็ใส่ close up ถูกปะ
อ่าฮะ
เอางี้ดีกว่า อาจารย์ผมเนี่ยแกอยู่แมกนัม
อืม
แกก็บอกว่าถ้าแกใช้ lens ตัวหนึ่งเนี่ย ราคาแม่งแบบ แอล จี นัวอย่างเงี้ย
อืม
ตัวหนึ่งหลายแสนถูกปะ
อ่าฮะ
แกบอกว่าทำไมต้องเอาชิ้นแก้วราคาต่อไม่กี่พันบาทเอามาบังคุณภาพ
ไม่กี่พันบาท
drop คุณภาพ lens ด้วย
อ่า
นี่เขาพูดกับผมอย่างนี้นะ อาจารย์บอกว่าผมไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงแต่ผมคิดอย่างนี้แล้วนี้แชร์แชร์ให้ฟังนะครับ
ก็ถูกของแกแหละ ถ้าถ่ายในสตูก็ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ถ่ายข้างนอกก็ก็ใส่ไว้ก็ดี
ใช่ครับ
ป้องกันนิดนึง
วันนี้นะครับ ไฟหลักเราสองตัว ซ้ายขวายิง top เหมือนถ่ายก๊อปปี้เลยฮะ
อ่า
คิดว่าจะต้องมีเปิดข้างตรงนี้อีกสองตัว ไม่ต้องใส่ขา
เจ็ดเค หกตัว
เคยยัดมากสุดทั้งหมดแปดตัวฮะ ซึ่งก็แสบตานะครับ
เดี๋ยวเราจะ sync แฟลชโดยใช้ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อาร์ อาร์ สิบ ของ Nikon ร้อยห้า ตัวใหม่ เบาแหละ
ผมชอบค่ายนี้นะ เขาชอบทำของออกมา
ของดี
ของมันต้องมี ผมใช้คำว่าของมันต้องมี
อ๋อของมันต้องมีนะอาจารย์ตัวนี้ไม่ถือนะครับ
ของมันต้อง
ตัวนี้หนักมาก เขามีสโลแกนว่าอะไรนะ กล้องหนักเราไม่แคร์
อกหักมาหาหนู
แฟลชเราใช้ เอส บี ห้าพัน แบบนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ลด ลดแล้วนะ ลด ตอนนี้ลดแล้วอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน
ลดแล้วอยู่ตัวละประมาณหมื่นห้าตอนผมซื้อผมซื้อหนึ่งหกเก้า
ใช่เพราะตอน
หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้า ไม่แนะนำให้ซื้อแฟลชมือสองนะครับ เพราะส่วนใหญ่แฟลชเขาจะยิงกันพรุนแล้ว
ปกติพี่ไบร์ทถ่าย F เท่าไหร่พี่ถ่ายประกาศ
ปกติเหรอ แล้วแต่ตัวปลานะ เราเอาแค่ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า
speed สองร้อยครับ ไอโซ
ไอโซ สี่ร้อยก็ได้
สี่ร้อยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กล้องมันมันฉลาดนะ white balance เป็นแฟลชนะครับ ตั้งเป็นแฟลช
White balance เป็น แฟลช
จริงๆมันมันละเอียดอ่อนนะ เราเปลี่ยนจากถ่ายนางแบบ หรือถ่าย object subject ที่ขนาดใหญ่มาเป็นเล็กๆเนี่ย คืออย่างนี้นะครับกะว่าพอมัน bounce มาเนี่ย แล้วก็จะมา กระทบเข้ามาในนี้แล้วก็จะขึ้นขอบดำๆนิดนึง
อ่าลองดูลองดู ตอนนี้เราใส่ปลากัดลงไปสองตัวแล้วนะครับ
นี่ครับช่วงนี้เราเป็นช่วงที่ถ่ายให้มันสวยได้นะครับมันจะค่อนข้างคึกพอสมควร
กำลังขู่กัน แต่มันก็ไม่ได้ลงกันไปลงไปแล้วกัดกันเลยใช่ไหมปลา
ยังยังยัง
คือปลากัดอย่างนี้จะมีแต่ตัวผู้หมดเหรอ
ปลากัดอ่าปลากัดสีสวยๆอย่างนี้คือตัวผู้หมด
ตัวเมีย
ตัวเมียก็อยู่บนโซฟา
อันนั้นเมียพี่ไม่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ปลาพี่ เราเป็นคนตลกนะเนี่ย มาลูกมามาเอาซ้อนกันโอ้โห เฮ้ยไม่เอาสิไม่กัดกันลูกแมวแมว อันนี้คือได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเสร็จแล้ว
อาจารย์ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะเหลือของเรานะ เราใช้ เอ เอฟ เอส หรือ เอ เอฟ ซี ต้องเป็น เอ เอฟ ซี ใช่ปะ
เอ เอฟ ซี
เพราะว่า S มันจะได้ที่เดียว
ไม่ออกมาตั้งต้องต้องตั้งแฟลชใหม่
ตั้งแฟลชหน่อยนะครับรอก่อน M เราใช้แฟลชทั้งหมดกี่กรุ๊ปครับ
ใช้หกกลุ่มครับจริงๆแบ่งเป็นสามกลุ่มก็ได้หลัง
หน้ากลางหลัง
หน้า อ่าหน้ากลางหลังใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยคือนางแบบเราสั่งได้กูนึกออกป่ะแบบหมอบวิ่งกิ้งคานหันทางนี้อย่างนี้นี่ถูกป่ะ
อ่าไม่ไม่น่าใช่นางแบบอันนั้นหมอวิ่งกิ้งคาน
อ่า
เหนื่อยครับเหนื่อยคุณเหนื่อยตบมุกเหนื่อยแก้มุกเนี่ย
แก้บนแก้ล่างครับ
ก็แล้วแต่ถ้าแก้บนก็ห้าร้อยถ้าแก้ล่างก็บวกอีกพันหนึ่ง
อืมใช่
สัตว์พูดอะไรเกรงใจเมียด้วย
เจ๊เขารู้ว่ากูเป็นยังไง
ว่าที่พูดแต่เรื่องเล่น
ใช่
อะไร
<laughs>
อ่านิดนึงครับมาล่อให้หน่อยมาล่อให้หน่อย
มาล่อให้หน่อยอืม
ล่อปลาเนี่ยคุณเนี่ยคิดอย่างเงี้ยดูดูอาจารย์ผมเมื่อกี้พี่ใบไม่ไม่ต่อสายนะอันนี้เดี๋ยวเราลองต่อสายเข้าคอมดูว่าลวงเนี้ยมันจะทันป่ะ แซด หก นะครับกับ หนึ่งร้อยห้า สองจุดแปด เอส ตัวใหม่แหละ
ยิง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 
พี่ไปดูดิผมว่าแม่งไม่เข้าคือมันขึ้นทันเว้ย
เข้า
เป็นอะไรที่แม่งใช้ความอดทนสูงมากถ้าใจร้อนก็ถ่ายไม่ได้อะ
ถูกต้องแต่พี่ทำให้มันพองอ่ะ
อืม ต้องมีความอดทนจริงครับ ไม่อดทนคือถ่ายไม่ได้เลยปลาเนี่ยอันนี้ปลาตัวที่สองละตัวแรกเหนื่อยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนฐานแฟลชด้วยพุย
เร็วลูกมา เอ้ วันนี้เร็วลูกเอ้
ยิงเนี่ยยิง
มันมันไม่สวยอ่ะ
นี่ยังดีนะตัวนี้ว่ายน้ำขนาดนะ
มามามาล่อเอาให้มันแบบดุดุกลางๆหน่อยดิพอพอมันว่ายแล้วแบบ เขาเรียกอะไรมันลู่อ่ะพี่
ยิง ยิงยิง พอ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 
เป็นไงครับอาจารย์วันนี้ lens ร้อยห้าตัวใหม่พอพอได้ไหมเข้าเข้ามือไหม
Work ฮะ เอาเรื่องเรื่องเรื่อง appearance ภายนอกก่อนนะ คือเรื่องการจับถือการใช้งานก็ค่อนข้าง
อืม
smooth กว่าที่คิด จริงๆเนี่ยร้อยห้าเนี่ยเป็น lens ที่ที่ lens อเนกประสงค์นะสำหรับผมนะ
อืม
บางทีเนี่ยนึกอะไรไม่ออกผมก็แบก macro จากบ้าน ถ่ายคนถ่ายเจาะใกล้แค่นี้มันก็ถ่ายได้เจาะอะไรก็ได้นึกออกปะคุณอาจจะเห็นว่าว่าว่ามันค่อนข้างค่อนข้างใหญ่bulky
อ่าใช่
เทอะทะนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักเรื่องน้ำหนักนี่แบบผมผมถืออย่างนี้ได้เลยนะผมถือถ่ายรูปอย่างนี้ได้เลย
อืม อ่ามือเดียว
มือเดียวแบบ operate สบายๆโฟกัสก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่โฟกัสอีกเรื่องหนึ่งนะ เออเออ
คือคือคุณจะเอากล้องราคาหลักหมื่นมาเทียบกับกล้องตัวสองแสนก็ไม่ได้แล้วเทคโนโลยีก็ผิดกันถูกว่าอันนี้คือถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายสปอร์ตถ่ายอะไรที่มันมีใช้ความเร็วโดยเฉพาะทำงานได้ครับ
ใช่ใช่ อืม
อาจจะแบบหงุดหงิดบ้างนิดหน่อยอาจจะต้องแบบไปปรับตัวพอสมควร
อ่า ต้องแบบให้ชินมือนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ชินมือนิดนึงอาจจะหนึ่งเลยเรื่องเรื่องน้ำหนักเงี้ยเพราะเวลาเรายกอ่ะเรากระชากแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเราจะรู้น้ำหนักนึกออกปะ
อืม อืม
นี่แบบเลย
เอาเงี้ยโดยรวมในสรุปเฉพาะ lens นะ lens ตัวเนี้ยเต็มสิบให้ให้เท่าไหร่
คุณภาพให้ให้ให้สิบเลย work กว่าเดิมคมกว่า <laughs>
หาเรื่องเสียตังค์เราให้คะแนน lens และให้คะแนนลูกศิษย์แต่วันนี้ให้คะแนนลูกศิษย์เท่าไหร่
คะแนนรู้สึกครับ วันนี้ถ้าไม่มีคนล่อไม่มีไม่มีล่อปลาให้นะ
อืม
ตกตกครับ
เละบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวล่อปลานะเละถ่ายไม่ได้
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องศึกษา character ปลาพอสมควรอย่างเอามาเราก็ต้องดูเขาว่ายแบบไหนตอบสนองต่อสิ่งเร้าอะไรกลัวแสงไหมชอบอุณหภูมิเท่าไหร่มันละเอียดถึงขนาดนั้นนะ
อืม อืม อ่า
แล้วปลาที่เราเอามาวันนี้ค่อนข้างถ่ายง่าย ถือว่าให้ เจ็ดจุดห้า ครับ
เฮ้ยเจ็ดจุดห้าเยอะเยอะเกินคาดเยอะเกินคาด
ถือว่าวันนี้ค่อนข้างโอเคได้รูปสวยๆเยอะกุย
โอเคครับเดี๋ยวเราคัดรูปมาให้ดูกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไว้ทำอะไรก็ค่อยคิดก่อนยังคิดไม่ออก